สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู้ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอลสบายดียามแรงๆพี่น้อง พบพ้อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่ากระแมนคือเดิมนะพี่น้องเด้อ สบายดียามแรงๆมื้อนี้ เปิดคลิปมายามแรงๆบ่มีหยังหลายพี่น้องกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวแลงนำกันสุขุสุคนโอ้แม่หนูน้อยยังไปสวนหญ้าเพิ่น เก็บหมากกระถินพี่น้องเอ้ย สวนเฮานี่ ยังบ่ทันเป็นพี่น้องกำลังเป็นดอกตอนนี้ หมากแก่ผัดหาวอีหลี วิทยามเพิ่นแหละ ก็เลยไปสวนหญ้าเพิ่นหญ้าดอน กำลัง เอาเลย กระถินกำลังอ่อนเพิ่นว่า แม่หนูน้อย ย่างไปหันมานี่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่บ่กระถินอ่อนนะ ฮะ
ได้สิ
ได้ไหม ลูกสาวเมื่อบ้านหลังสีเขียวแต่เมื่อวานพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
อ้าวนี่รอ
นี่พี่น้องเอ้ยเมนูเฮามี อะไรสิบอกพี่น้องหน่อย
คั่วลาบปลา
หัวลาบปลา
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
นึ่งผักรวมมิตร
พัก
มึงพักหนึ่งยอดข่าพี่น้องแล้วก็ผักหวาน นี่ผักหวานพี่น้องนี่ผักหวานเนี่ย
ผักแค
นี่อุ้ยดอกแค่ทั้งพื้นพี่น้องเนาะ
เป็นห้องผักหวานบ้าน
เสียบแสบทั้งกันพี่น้องมาพี่น้อง
เป็นผักหวานป่ามันใบน้อยๆ
มุดจอมากินข้าวน้ำกันพี่น้องสุขุสุคนมาเด้อเอ้ยเด้อกินข้าวแลงน้ำน้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาสุข
เด้อพี่น้องมาสุขุสุคนผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้พี่น้องอยู่เมืองไทยเมืองนอกหรืออยู่เมืองใดก็ดีอยู่เมืองลาวเฮาก็ดีมุดจอมาแซ่บมานัวน้ำกันพี่น้องเอ้ยอาหารแลงเฮามื้อนี้อาหารบ้านๆลาบปลาตะเพียนพี่น้องเอ้ย
คนเด้อ
แซ่บมุดจอ
ไปคิดไว้ได้ปลาตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่ง
เท่าแม่มานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ปลาตะเพียนใหญ่ตัวนึง
นี่คือบ่ไปหากินเองเคยแม่ละค่ะไปหากินฉัน
<laughs> ก็เห็นคอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะ มันโอ้ยมันยากพี่น้องเนาะ
ยากบ่มีเวลาไปยากน้ำงัวน้ำควายน้ำงัว
มันคือแต่เก่ากับ คือแต่เก่าก็เฮาบ่ให้เพิ่นไปดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เฮาบ่ให้เพิ่นไปดอกอันนี้ก็ได้หักอยากไป
ไปก็อยากไปแม่เคยไป
เฮ็ดจังไดแหละอยากไป
พอไปได้แล้วก็ไป
บอกบ่ให้ไปก็ ก็อยากไป ความสุขของเพิ่นพี่น้องเอ้ยห้ามเพิ่นบ่ได้
พอไปได้แต่หาอันคิดเบ็ดกับอัน
หาเห็ด
หาหน่อไม้หาเห็ด <laughs> โดหอดแต่ห่วย
ที่จริงเฮาบ่ได้ให้เพิ่นไปไดพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักไป
เพราะว่าแนวกินเฮาก็ซื้อมาไว้อยู่แล้วในตู้นะ มีน่องไก่มีไตไก่เนาะแนวอยู่แนวกินนะเฮาบ่ได้ให้ขาดดอกในตู้นะหากถ้าแม่เพิ่นอยากไปเองเพิ่น
ก็อยากแนวอันหากิน
เพิ่นความสุขของเพิ่นเพิ่นมักเด้สิเบ็ดม่วน
มาคิดเบ็ด
เดี๋ยวว่าว่าเนี่ยจะได้ไปส่งเขาม่วนเพิ่นว่าซั่น เนี่ยพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ แลงนำกัน แซ่บโลด
วันได้หลายแน่ก็ได้แบ่งให้ลูกสาวทางนา
<laughs>
มื้อนี้บ่ได้แบ่ง
เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาก็แม่นของเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะที่จริงเฮาก็บ่ได้ให้เพิ่นไปดอกกับแม่ก็ได้ มีแต่ถ้าแม่ไปหากินว่าสิว่า
มาเด้อกินข้าวน้ำเด้อ แม่เป็นคนมักไป
มักไปพี่น้องเอ้ยความสุขของแม่ เฮาบอกบ่ให้ไปเพิ่นก็อยากไปเฮ็ดได้ซะ
อืม
เนาะเฮาก็บ่จักแนวสิว่าเด้พี่น้องเอ้ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
แม่ไปนำบ่ได้
อ่าติเถอะ ยังบ่ได้อาบน้ำเละยังบ่ได้อาบน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ไปบ่ได้
กินข้าวแต่หัวเว้นมื้อนี้ ยังบ่ทันได้มืดครับ แซ่บโลด ฮะแก้วบองลืม แก้วแก้ว นี่พี่น้อง แก้วบอง
หวานชมชื่อนะ
อืม แซ่บได้หั่น
เมืองวังเวียง เนาะ มาแต่บ้าน เมืองเสือง
เมืองเฟือง
เมืองวังเวียงเมืองเสืองเมืองเสือง
เมืองเมืองเสือง บ่แม่นเมืองเฟืองบ่
เมืองวังเวียง บ่แล้ว บ้านเขาน่ะบ้านเมืองเสือง
อืม
เมืองเพื่องต่างหาก
เออเมืองเสือง
เมืองวังเวียง
เออเมืองเสืองต่างหากเมือง
อืม บ้านเขาเนี่ยคือบ้านน่ะเมืองเสือง แขวงเวียงจันทน์พี่น้อง เป็นธรรมดาเนี่ยของฝากจากเวียงจันทน์ไปได้เนี่ย แซ่บ พี่น้องมา
เป็นป้าท้องนี่ละมัก มักเฮ็ด เราอยู่ไฟเวียงนะ
ผักหวานพี่น้อง
นี่คันมักอ่อน
นี่ก็อ่อนอยู่
คล้ายๆใบใบชมเสียว
อืม
ผักหวานบ้าน บ่แม่แม่นแล้ว อันผักหวานป่าใบใบน้อยเนาะ
ใบน้อย
อันผักหวานบ้าน
ใบน้อยผักหวานป่า
อืม
อันหนึ่งกินมันแซ่บครับ
หวานพี่น้องหวาน
หวานชมชื่อเนาะ
หวานชมซื่อจริง
แกงสบาย ถ้าป่าก็แซ่บ
อยากจะว่าแกงหวายมื้ออื่นซื้อมา
อยากอยู่
หวายใหญ่นะ
ยังติดชีวิตหมอ
หนวดบ่พี่น้อง
ขัง
ต้องใช้ขัวลาบปลาแล้วหมอได้ถึก ว่าจะว่าจะขึ้นร่วมมื้ออื่นจะซื้อมาให้ไว้หาไว้ง่ายได้ไว้น้อยบ่มี มีแต่ไว้ ไม่ง่ายนะ เราคงนั้น
เอา
ซื้อพี่เดียวนะกันว่าไงนะ
จะบ่มากบ่
บ่ปานใด
แต่ว่าอยาก แซ่บพี่น้อง
แนวอยากไว้หน่อย
อืม
กินยามใดก็พอกิน
ไว้ง่ายนะบ่อยากไว้ปะนะ
ก็บ่มีก็กินอยู่
ปิ้งที่หลอดนี่พี่น้อง
ข้าวหน้าเฮาอัน
ขับปุ๊ก
ข้าวปุก
เฮ้ยพี่น้อง เอาแม่ได้ ถูกเริ่มเทิมเลย เมื่อนี้ได้ปลาตะเพียนไง วันได้แต่ปลาขาววันปลาขาวปุ๊กนี่แหละรุ่นนี่แหละเนี่ยเอาปิ้งใส่ห่อเขาไปให้เพิ่น คือบอกกินใช่ไหม เห็นแต่ตัวน้อย
กินแต่สิ้นหลอดข้าว
เออ บ่มีเวลาใบก้าง
บ่มีเวลา
ก็เลยกินแต่ที่หลอด
อืมคือว่ากินข้าวแล้วกูจะกลับลงอีกบ่วะบ่อนวางป่าใหญ่นะ
พระขึ้นมา
บ่อนอยู่บ้วย บ้วยบ้วยยับเข่ายับเข่ายับเข่าได้ม่วนท่อมป่า <laughs> ได้ก็บ่ปานใดดอก
บ่ได้หลายดอก น้องม่วนซ่อมป่า
อืม ไม่ดอนเพิ่นบ่ได้
เราบ่มานบ่มื้อนี้
เพิ่นบ่มานมื้อนี้ ไปนะไปนะ เพิ่นบ่ชี้บ่ได้ยินแน่ ขึ้นก่อน <laughs> บ่จักเว้าแฮงยันยันป่าตื่น <laughs> ไปนะซั่นแล้ว แท้ก็บ่ได้ไกลกันได
ลิ้นอ่อนน้องกับลาบ แล้ว
พาไปนะป่าพวกมาป่าพวกมา
นี่ หยอกคา
ป่าวังใหญ่เนาะอ่าวังใหญ่มันก็
อืม ตัวอ่อนๆ
นั่นนะมันก็นานมาเติบเด้อ
แม่นแล้วป่าน้ำใหญ่ ใช้มองบ่ถือว่าแม่
จักแล้ว
น้ำยังไหลอยู่ในช่วงนั้น
ไหลเทิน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 
บ่ได้แน่บัง
แต่ก็ลงมันก้นชวนประธานน่ะลายแถวๆป่าน่ะ
บังที่เราคิดนะ
อืม วางตาดนะ
ยังน้ำยังไหลบ่
ตอนนี้ น้ำยังไหลอยู่
อืม
เขาไปทำมองแล้วเข้าไปสองคนตึกอยู่
ไปต้นตาดนะ
อืมตอนต้นตาดนะ
จะได้บ่เนาะ
เขาเผาอยู่หันแล้วอันนั้นเขาพื้นนะ บ้านเฮาบ่มีไฟลงหรอก
พระเจ้าน่ะมันใกล้
อืมเจ้ามันใกล้ ผมเจ็ดไม่ใช่
เฮา ว่าจะไปครับ คาล่าเลยพี่น้องเอ้ย ดอกแค่พี่น้อง หวาน
มันยอดข้างกับลาบปลามันเข้ากัน
หอมนะแม่เนาะ
อืม กูอยากจะเฮิงแล้วมันบ่มีลาบ
ผักหวานกับหวานคักเลย อันนี้โมเมนดิบเด้พี่น้องลาบปลาเนี่ยเขาขัวสุกเรียบร้อย มันมาไข่มัน
ก็พักนอกก็จะว่าแซ่บเลยลองมากินดู
แซ่บผักหนอกกระไดมันหอม
ข้างน้องน้อยเสีย
ฮะมีแบบหน่อยไหมใหญ่ป่ะ
อืมแบบนั้นก็มี
อืม
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
เอาแม่นะ ไม่อะครับ อืมเจียวบองแซ่บพี่น้องเอ้ย
เคยเคยนั่นเนาะ ก่อมาทางนี้ผมเคย
อืม หาย
เลือก
อืม มันหนัง ไก่ป่ะยังครับ
ใส่กันหน่อย
หดสะก่อนก็ยังไกลฝนก็ได้ แต่เอามือนี่ตกหน่อยนึงพี่น้องพอมีหยิบมายับ
ความพ้นตกแล้วป่ายังก็มา
อืม กำลังมาบ่
ได้แล้วป่าใหญ่ตัวนี้ได้แล้ว
แต่ฝนตกแล้ว
พอกระตามันติดมันยกวิทกระตา แล้วก็ท้องอย่าง
อืม
อืมยันบ่ได้ก็จนชัน แต่มันไปดึงลิดอีกรุด
ทำไมทำไมมาดึง
บ่ได้ อืม ต้องทำเถื่อผม
อืม เขามากินมันดึงริบไปเดียวหรือเปล่าตัวใหญ่
มันก็ดึงลิฟต์แล้วมันแห้งป่าใหญ่
อืม
แม่มันคอยยึงยุ่ยไปอ่ะ
ดึงตึกแล้วมัน
อืม
มันน่วมเลยบ่
น่วมลิฟไปแล้วแหล้วปลอมนะ
ปล่อยปล่อยมันอันนี้ก่อนบ่ตรงได้ตัวได้นะ
ปล่อยให้มันเมื่อยเพิ่นยังได้นี่ฉันบ่ได้คันมันมันกลืนตื้นบ่ได้ซ้ำมันก็ปากนังเทิงมันนะ
อืมกินเลิก อืม
มันก็คัก
ปลาแล่นก่อนบ่
ปลามลอยไป ดึงยันมันนั่นแต่ของมาไหม
คือปีที่แล้วเขาไปถ่ายคลิปทำแม่ได้พี่น้องเนาะ
มาไหมดูทาง
จากป่ายังต้องใช้ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกพัน
ดึงใช้เบ็ดทำแม่ขาดไปเลย
สองโต
สองสาย
สองเกาะมากินกับท้องชาย
เสียดายปีที่แล้ว
ใช้เบ็ดพอใช้นอดนะ
อืม
เบอร์เช้าหาได้เนาะ อันนี้เบอร์สามสิบยังอยู่
บ่ขาดง่ายเนาะ
เบอร์เช้าหาบ่ได้กินดอก
อืม
บ่ได้กินมันดอกของเบอร์เช้าหานะ
บ่เจ้าหานบ่ได้
มันขาดบ่
มันขาด มันแห้งเด้อป่านะมันอยู่น้ำนะ
แห้งได้อืม
วึดไปหมดแล้ว กระเด็นนึงอวย มันไง จับอัน
แห้งได้
ชายมัน
คอยนุ่มขึ้นบ่ได้เอากระตาตักมา
มันลอย บ่กระตาผัดบริเตรียมเด้กระตาผัดมีแต่อีหยังเต็มอยู่
อืมมีแต่เครื่องของ
อือ ค่อยย่างลง น้ำน้ำโยกไหมเนาะ <laughs> ที่ต้มเนาะ
อืม
มันมาเอาเธอท้องหลุด ปุ๊ดไปโลด
บ่ติด
ท่านเห็นหัวมันสับจากป่ายัง
ปลดเลยเนาะ
อ่ะ ซ้ำเธอซ้ำอีกปุ๊ดไปอีก ยังมาอยู่ พยันไม่ดอนคล้องกินข้าว
อืม
มันถือข้าวไปเพิ่นก็ขึ้นก่อน บอกว่าอย่าพาไปอย่าพาไป
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ก็กำลังมา เพิ่นเพิ่นไปอยู่เพิ่นเมื่อยเพิ่นนะ
ลาบปลาตะเพียนไงขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุมองสุบอนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง
สบายดี
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องสำบายดี